เฮ้ย บักแอปเปิ้ล แอปเปิ้ล บักแอปเปิ้ล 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 บักแอปเปิ้ล
เว้ยมึงอิหยังก็เว้ามาตัว
ของแท้หรือของปลอมวะมึงอ่ะ
ก็แล้วแต่มึงคิดตัว
เฮ้ยบักแอปเปิ้ล
แม่นหยังจ้า
มึงคือเด้อแท้
นอ
มึงเบิ่งเด้
มึงเฮ็ดแม่งหยังเลยสไลด์อีหลีมึงนี่
เพื่อนเฮ็ดบ่เป็นก็บอก
ไผสิอยากเฮ็ดคือมึง
เพื่อนเว้าคือเฮ็ดบ่เป็นละแปะ
บ่เป็นพ้องบ่
เพื่อนเว้าคือมึงเฮ็ดกูเบิ่งดูบักไอโฟน
เว้ยกูเฮ็ดได้หลายกว่ามึงอีกกูลงฮอดแอปเข้าฮอด YouTube ได้พุ่นน่ะบักส้มเอ้ย
เพื่อนบักของปลอมใส่ได้สองซิมนะมึงหาเฮ็ดบ่ได้คือกูละแปะ
ว้าวโอ้บักห่ามึงเฮ็ดส้นตีนหยังพ่นใส่กูหาพ้องบ่
กูขิว
เพื่อนอิจฉากูละไป
อิจฉาพวงว่าบักสองซิมเบิ่งทีวีได้พร้อม <laughs>
เฮ้ยบ่ฮู้ว่าอย่ามาเว้านะบักส้ม
รู้หยัง
เพื่อนซื่นอีก
ทุเส้นพองบ่
เพื่อนเบิดคำโมละไป
เพื่อนมึงลองแรปได้คือกูบ่ผมนั้นชื่อไอโฟนผมนั้นเป็นของปลอมชอบแดกกระปอมและชอบใช้ของถูกผมไม่มีจมูกเพราะว่าดั้งผมแหมบ
เออหยุดเถอะ โอ้ยหยุดเถอะบักส้ม หยุด
<laughs>
โอ้ลูกยายนี่คือดื้อว่ะเล่นคือเด็กน้อยเลยบักส้มเอ้ย
เพื่อนเฮ็ดได้บ่
ผมนั้นชื่อส้มชอบเล่นท่อแป๊บและผมนั้นชอบแดกแฟบก็เลยกระแดะมาร้องแรปอ้าว
<laughs> โอ้ไล่คือกันมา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 ดวลกันเฮาผมชื่อแอปเปิลบ้านอยู่ที่ซานฟรานแต่ตอนนี้นั่งแดกลาบอยู่ข้างทาง
ผมนั้นชื่อส้มผมชอบทำหน้าระทมใครๆก็เกลียดผมเพราะว่าผมนั้นมันจน
<laughs> ว้าวเก่งคือกันนี่หมอ
เป็นยังไงล่ะแรง
กากเอาของรางวัลไป
เว้ยเว้ยเว้ยไม่เฮ็ดหยังอีบักส้มนี่ว่าข้าสกปรกอีหลี
สดชื่นบ่หมอ <laughs>
กูสูนแล้ว
โอ้
บักส้มมึง
ควันคืนเลยเว้ยเว้ย
มึงสิกวนตีนกูมากเกินไปแล้วบักส้ม
โยแรงควันคืนแล้วหมอ
ยังก็
เออ
งานเขามึงเอ้ยอ้า
เอ้ยบักแอปเปิล โอ้ อืมของปลอมมันก็จังสี่ละหมอ ทำใจ เฮ้ยบักแบล็คเบอร์รี่ มันยังหมอสิมาขอพินกูบ่บ่ให้ดอกกูบ่ได้เอิ้นมึงอย่าสลอด นี่หยังบักสัวเหมือนกูเฮ็ดหยัง มีด